นี่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณมันผอมจนเหลือแต่กระดูกมันไม่มีอะไรที่ดูแล้วแบบตื่นเต้นเร้าใจตรงไหนวะกูยังดูตั้งนาน
เมาฉ่ำยำบันเทิง วิจารณ์แรงเดือดตรงจริงเมื่อลีน่าจังขอออกมาพูดถึงเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณที่ผอมเหลือแต่กระดูกแถมยังไม่มีอะไรน่าเร้าใจอีกด้วย แม้งานวันเกิดของไฮโซชูชัยเจ้าพ่อเพชรหมื่นล้านที่จัดขึ้นที่คฤหาสน์หรูหลายร้อยล้านแถวเลียบด่วนรามอินทรากรุงเทพจะผ่านพ้นไปแล้วโดยปีนี้มาในธีม Diamond Night Pool Party ซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตของนางเอกชื่อดังอย่างเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณที่แต่งตัวเซ็กซี่ห่มเพชรมูลค่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเดินสวยๆลงไปแหวกว่ายที่สระว่ายน้ำแม้ตัวจะเปียกปอนแต่ก็ยังคงความเซ็กซี่เผ็ดซี้ดมากเลยทีเดียวค่ะแต่ไม่วายกลับถูกวิจารณ์แรงจนได้เมื่อลีน่าจังขอแสดงความคิดเห็นส่วนตัวหลังเห็นเจนี่ใส่เพชร หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเดินแบบแหวกว่ายสระว่ายน้ำซะหน่อยเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
แต่ว่าเจนนี่มันผอมเกินไปไงมันผอมจนเหลือแต่กระดูกมันไม่มีอะไรที่ดูแล้วแบบตื่นเต้นเร้าใจเออมันจะดูแล้วตื่นเต้นเร้าใจนี่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณมันผอมเหลือแต่กระดูก มันก็เลยไม่มีอะไรดูแล้วน่าเร้าใจเลย ผอมเกินไป มีแต่กระดูก แม่นกบอกว่านางเน้นใบหน้า นางไม่ได้ทำผมอะไรเลยดูผมนางอ่ะ เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ ก็เลยแบบว่าไม่ได้โดดเด่นเรื่องเพชรเลยด้วยแอนโทเนียโพซิลเนี่ย ตอนที่ที่นางไปงานไอ้ อะไรอ่ะ The Emsphere เห็นไหมรูปร่างสวยแล้วใส่เพชร เส้นนั้นน่ะเขาเรียก สองร้อยล้านน่ะ เอ็ม เอ็ม เอ็น แอนโทเนียโพซิลอ่ะ แต่ทีนี้เทียนโพธิ์สุวรรณใส่อันนั้นน่ะพันห้าร้อยล้านตรงไหนวะกูยังดูตั้งนานตรงไหนวะที่ว่าพันห้าร้อยล้านน่ะ แต่ตรงๆอ่ะหล่อจริง ตรงๆอ่ะหล่อจริง ฟาบุลเลอร์สามคนก็ยังแบบว่าไม่สามารถที่จะสร้างซีนให้มันเป็นไวรัลได้ไง
เรียกว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นของลีน่าจังที่ออกมาวิจารณ์เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณแล้วหลังจากนี้เจนี่จะออกมาเคลื่อนไหวถึงลีน่าจังหรือไม่งานนี้ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ